เมื่อไม่กี่ปีก่อน AI ยังเป็นเหมือนเทคโนโลยีในหนังไซไฟ แต่วันนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา ทั้งในมือถือ รถยนต์ หรือแม้แต่ในที่ทำงาน แล้วคุณล่ะ เคยคิดไหมว่า ในโลกที่ AI เข้ามา เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ เราควรจะปรับตัวอย่างไร
Born to We. The good story for you.
วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟัง กับ 7 ทักษะสำคัญที่คุณต้องมีในยุค AI ทักษะเหล่านี้จะช่วยให้คุณไม่เพียงแค่เอาตัวรอด แต่ยังสามารถก้าวนำหน้าในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ทักษะที่ 1 การคิดเชิงวิพากษ์หรือ Critical Thinking ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้น การคิดเชิงวิพากษ์คือความสามารถที่จะแยกแยะข้อมูลออกจากกัน ไม่ใช่แค่รับข้อมูลแล้วเชื่อไปทันที เราต้องมีการถามกลับว่า ข้อมูลนี้มาจากไหน เชื่อถือได้ไหม มีมุมมองอื่นอีกไหม ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาเราใช้ AI อย่าง ChatGPT หรือ Gemini ให้ช่วยหาข้อมูล บางครั้งข้อมูลที่ได้รับอาจไม่ถูกต้อง 100% ดังนั้น การคิดเชิงวิพากษ์จะช่วยให้เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ ช่วยป้องกันการตัดสินใจผิดพลาดในงานหรือชีวิตประจำวัน ทักษะที่ 2 ความคิดสร้างสรรค์ Creativity แม้ว่า AI จะเก่งแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความหรือวาดภาพ แต่ AI ยังขาดแรงบันดาลใจและความรู้สึก ซึ่งเป็นจุดเด่นของมนุษย์ ความคิดสร้างสรรค์คือการคิดนอกกรอบ เช่นคุณอาจให้ AI ช่วยสร้างไอเดีย แล้วเอาไอเดียนั้นมาพัฒนาต่อในแบบของคุณเอง ยกตัวอย่างเช่นในงานออกแบบ เราอาจให้ AI สร้างภาพต้นแบบ แต่การเพิ่มเอกลักษณ์ที่สะท้อนตัวเราเป็นสิ่งที่ AI ทำไม่ได้ ทักษะที่ 3 การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ Effective Communication AI อาจจะช่วยประมวลผลข้อมูลได้เร็ว แต่สุดท้ายแล้ว มนุษย์ต้องเป็นคนอธิบายผลลัพธ์ หรือแนวคิดนั้นให้ผู้อื่นเข้าใจ การสื่อสารไม่ได้หมายถึงแค่พูดหรือเขียน แต่ยังรวมถึงการฟังและเข้าใจความต้องการของผู้อื่นอีกด้วย เช่นถ้าคุณเป็นคนทำงานในทีม การอธิบายโปรเจกต์ที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย จะทำให้คุณโดดเด่นและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันได้ ทักษะที่ 4 การปรับตัวและการเรียนรู้ตลอดชีวิต Adaptability and Lifelong Learning เทคโนโลยี AI พัฒนาเร็วมาก อย่างที่เราเห็นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การปรับตัวคือกุญแจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆอย่าง AI ที่เข้ามาช่วยการจัดงานเอกสาร หรือการทำงานออนไลน์ คนที่ปรับตัวเร็วจะมีความได้เปรียบในยุคนี้ นอกจากนี้การเรียนรู้ตลอดชีวิตยังช่วยให้เราก้าวทันโลก เช่นการลงคอร์สเรียนออนไลน์ หรือการศึกษาเรื่อง AI และ Machine Learning เบื้องต้น ทักษะที่ 5 ความรู้ด้านเทคโนโลยี Technological Knowledge ลองจินตนาการว่า AI เป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง แต่คุณต้องรู้วิธีขับมัน ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้งาน AI การเข้าใจการทำงานของ Machine Learning หรือความรู้เชิงลึกอย่างการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นภาษา Python หรือ SQL จะทำให้คุณมีข้อได้เปรียบมากขึ้น ยิ่งคุณเข้าใจการทำงานของ AI คุณยิ่งสามารถนำมาใช้พัฒนาองค์กร หรืออาชีพของคุณได้อย่างดียิ่งขึ้น ทักษะที่ 6 การทำงานร่วมกับ AI AI Collaboration Skill AI ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนร่วมงานในยุคนี้ ทักษะนี้หมายถึงการเรียนรู้วิธีใช้งาน AI อย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ AI ช่วยจัดการข้อมูล สร้างรายงาน หรือช่วยวิเคราะห์แนวโน้มในธุรกิจ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจข้อจำกัดของ AI เช่น AI ไม่มีอารมณ์ หรือความเข้าใจเชิงลึกในบางเรื่อง ดังนั้น คุณต้องเป็นคนที่ใช้ AI อย่างมีสติ และนำผลลัพธ์มาปรับใช้ในบริบทที่เหมาะสม ทักษะสุดท้าย จริยธรรมและความรับผิดชอบ Ethics and Responsibility AI เป็นเทคโนโลยีที่มีพลังมาก แต่ก็มีผลกระทบที่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นการใช้ AI ในการตัดสินใจแทนมนุษย์ หรือการใช้ข้อมูลส่วนตัวในทางที่ไม่เหมาะสม ดังนั้น การมีจริยธรรมและความรับผิดชอบจึงสำคัญอย่างยิ่ง คุณต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่เราทำด้วย AI จะส่งผลกระทบต่อผู้อื่นอย่างไร การใช้ AI อย่างมีจริยธรรม ไม่ใช่แค่ช่วยให้คุณทำงานได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นด้วย และนี่คือ 7 ทักษะสำคัญ ที่จะช่วยคุณไม่ได้แค่อยู่รอด แต่ยังโดดเด่นในโลกที่ AI และเทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงทุกอย่างรอบตัวเรา AI อาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แต่สิ่งที่แทนไม่ได้เลยก็คือความเป็นมนุษย์ของคุณ ความคิดสร้างสรรค์ จริยธรรม และแรงบันดาลใจที่ไม่มีเครื่องจักรใดที่สามารถสร้างขึ้นได้